พี่เอมมี่เป็นนี้วันนี้เป็นไงบ้างคะลูกชาย
ก็สำหรับเอ็มมี่วันนี้คือเขาทำดีที่สุดนะ แล้วก็ ภูมิใจในตัวลูกที่สุดแล้ว
ครับเป็นไงบ้างครับที่รู้สึก
ก็ ตอนแรกแม่บอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็บอกเขาบอกว่าเขาจะผิดหวังในตัวมากๆแล้วทีนี้ ทำไม่ได้ก็เลยรู้สึกเสียใจมากครับเลยไม่กล้าที่จะออกมาเจอครับ
แต่ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือกำลังจะบอกว่าตอนนั้นคือเขาเป็นคนที่ไม่ชอบวงการบันเทิงเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณขวัญอุสามณีที่ทำให้อีจิเนี่ยกลายเป็นคนชอบวงการบันเทิงเพราะว่าเขาเล่นละครด้วยกัน เขาอยู่ดีเขาบอกว่าเขาอะอยากเข้าวงการละก็เลยว่างั้นลองประกวดไหมแล้วเขาอายุ18ค่ะยังไม่เคยประกวดแต่เราก็พูดเพื่อพุชลูกว่าให้เขาแบบกระตือรือร้นใช่ไหม สรุปเมื่อกี้นั่งร้องไห้อยู่หลังเวทีจนแม่ๆต้องมาอุ้มเอ็มมี่ไปคือแม่ๆทุกคนก็มาถามเอ็มมี่ก่อนว่า เธอรู้สึกยังไงก็บอกเสียใจ ที่ลูกไม่ได้โอเคเราก็พูดตรงๆเนาะเพราะทุกคนอ่ะ มาประกวดมันก็ต้องหวังทุกคนแหละเขาบอกเสียใจที่ลูกไม่ได้แล้วเธอกับลูกล่ะเป็นยังไงไม่ได้ต้องการรางวัลจากลูก แต่แค่ต้องการให้ลูกแข็งแกร่งและมีภูมิต้านทาน แล้วก็บอกเขาว่าวันนี้มีไม่ได้ต้องการรางวัลอะไร วันนี้มีไม่ต้องการรางวัลอะไรจากลูกเลยมีแค่ ต้องการให้ลูกแข็งแกร่งและสามารถยืนได้ตัวเองด้วยความเข้มแข็งและความกล้าและความเขาเรียกว่านะ ด้วยตัวเองอะ
ยากไหมครับที่เรา
ยากครับก็จากคนที่ไม่ชอบเลยนะครับก็ ต้องมาลองทำอะครับมันก็ถามว่ามันยากไหมมันก็ คลุกคลีกับวงการนี้มาตั้งแต่เด็กอะครับแต่พอได้มาลองจริงๆมันก็ยากครับแต่เราก็ต้องพัฒนาเพื่อให้เราได้ไปต่อครับผมใช่
เราชอบการแสดงหรือว่าเราชอบร้องเพลงเราชอบในด้านไหน
น่าจะชอบการแสดงมากกว่าครับเพราะว่าเคยเล่นกับพี่ขวัญแล้วตอนนั้นคือทำให้แบบความคิดเปลี่ยนไปเลยครับว่า เฮ้ยการแสดงมันก็สนุกดีนี่นาใช่ครับ
แล้วก่อนหน้าที่มาประกวดเห็นมีเวิร์กช็อปจากทาง master ด้วยเป็นยังไงบ้าง
เราอยู่ทีมไหน
อยู่ทีมแม่อ้วนครับ
เป็นแม่อ้วนเขาได้พูดอะไรกับเรา
ก็บอกว่าทำดีแล้วครับผม
วันนี้แม่อ้วนก็บอกว่าตกใจแบบช็อกมากว่าเฮ้ย
ทำเป็นธรรมชาติ
วันนี้มันทำดีมากคือแค่นี้เอมมี่ก็พอใจแล้วค่ะพอใจมากๆแต่ว่าแค่เรารู้สึกปวดใจที่เราอาจจะ push ลูกมากเกินไปแค่นั้นเองทำให้ลูกรู้สึกกดดันในตัวเองอะไรเงี้ยแต่แค่วันนี้มีก็จะบอกว่าขอบคุณลูกมากๆเลยที่ลูกก้าวข้ามความที่ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะกลายเป็นเด็กที่มีความกล้าแล้ว และคือเคยพูดกับเขาว่าชีวิตฉันเนี่ยนะเราปูทางอะไรทุกอย่างไปหมดแล้วลูกเนี่ยจะไม่มีใครมาเดินตามทางหมามีมั่งเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่เอาวงการบันเทิงเลยก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูต้องขอบคุณขวัญอุสามณีที่ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดก็วันนี้ลูกทำดีแล้วแล้วมีก็เชื่อว่า ลูกจะทำได้ไม่ได้ต้องการรางวัลจากลูก แต่แค่ต้องการให้ลูกแข็งแกร่ง ไม่โกรธลูกเลยครับมีไม่โกรธเลย
ขอโทษ
อย่างผลงานวันนี้ก็โอเคแล้วประทับใจเนาะที่ออกมา
ก็ภูมิใจในตัวลูกที่สุดแล้วค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเวทีนี้ก็แบบวางมาตรฐานเลยใช่ไหม
คือกำลังบอกลูกวันนี้นะความลับนะที่ทุกคนจะได้รู้นะทั้งประเทศ ตอนเอมมี่เป็นมิสแม็กซิมไทยแลนด์นะ เอมมี่ไม่ได้ที่หนึ่งนะคะ เอมมี่เป็นแค่ top 10 เอมมี่ยังสามารถอยู่ทุกวันนี้ได้เล่นละครได้มีงานอยู่ในวงการบันเทิงได้ด้วยความภาคภูมิใจด้วยตัวเราดังนั้นวันนี้ลูกเข้า9คนแปลว่าลูกเก่งกว่ามามีค่ะ ลูกเก่งมากๆเลยมีภูมิใจในตัวลูกมากเลยขอบพระคุณแม่อ้วนที่ทำให้อีจิแข็งแกร่งขอบพระคุณแม่น็อตขอบพระคุณเดอะน็อตค่ะ
ต่อไปเราต้องมีการ train อะไรเพิ่มอีกไหมเพื่อที่จะแบบก้าวต่อไป
คือเขาเรียนการแสดงมาตั้งแต่เด็กอย่างที่เอมมี่บอกอะค่ะถ้าตัดสินด้วยการแสดงอะ ถ้าไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาความสัดส่วนน้องอะหนูมั่นใจ แต่ถ้าวันเนี้ยหนูก็รู้แล้วว่าโอเคน้องคงยังต้องทำอีกหลายอย่างน้องก็ตัวเล็กเกินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องยอมรับในตรงนี้ คือเราก็ยังมีข้อผิดพลาดหลายอย่างเพราะว่าน้องอายุแค่18เองนะคะก็โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่
ปีหน้ามาไหม
มีก็ยัง support อยู่ตลอด ปีหน้ามาไหมคาดว่า จากนี้ไปก็คงจะให้น้องเล่นละครแล้วแหละ
เออ
ก็ถ้ายังไม่มีใครเอาก็จะจัดเองแล้วนะ ไม่เอาไม่เอาก็
เรียกว่าเป็นแม่ดัน
ไม่เอาเราจะไม่ทำแบบนั้นเราต้องให้ผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความสามารถของเขานะคะก็มีให้กำลังใจแล้วก็ support ลูกจำไว้ว่าลูกเก่งกว่ามามีมียังได้แค่ top 10 ได้อันดับที่10แต่เขาเข้า9คนแปลว่าเขาเก่งกว่ามามีและเราจะจับมือไปด้วยกันครับลูก โอเคไหม
อยากขอบคุณเวทีขอบคุณอะไรบ้างไหมครับ
ครับก็จริงๆ ก็ต้องขอบคุณเวทีมากๆเพราะว่า ผมก็ยังเป็นอายุแค่18ครับไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็เจอพี่ๆหลายๆคนแล้วก็แม่ๆมาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแม่น็อตแม่นกแม่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็คอยช่วยคอยสอนคอยบอกตลอดครับมันแบบผมรู้สึกว่าเข้ามานี่มันไม่ใช่มาแค่มาประกวดอะครับเหมือนแบบว่า เรา เหมือนเราได้เข้ามาอยู่ในอีกครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะครับแล้วก็ ได้มีเพื่อนๆพี่น้องเพิ่มครับ ทุกคนแบบ เป็นกันเองมากๆครับ แล้วก็ ทุกคนน่ารักหมดเลยครับใช่
ให้ฝากให้กำลังใจเราหน่อยไหมติดตามผลงานเราอะไรเงี้ยต่อไปครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็น่าจะมีแค่ IG อะครับผมก็ DABASSX ครับผม ใช่
ฝากให้กำลังใจน้องลูกหน่อยครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีไม่ได้ต้องการรางวัลอะไรจากลูก แต่ขอแค่ลูกมีความกล้าและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น แค่นี้มีก็ภูมิใจแล้วก็จะ support ลูกตลอด ที่มีก็โอเคมีขอโทษอาจจะ push ลูกหนักมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราคือเราลืมไปว่าลูกยังไม่ได้มีภูมิต้านทาน แต่วันนี้มีก็รู้แล้วว่าเราควรจะ support และ push กันในระดับไหน ก็ขอฝากบอกถึงแม่ๆทุกคนนะคะ บางคนอาจจะ push ลูกอุ้ยลูกฉันต้องได้ลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุกคนมันก็มีความหวังอย่างนี้แหละแต่วันนี้เราต้องดูถึงภูมิต้านทานของลูกเราด้วย ก็รักลูกแล้วก็จะ support ลูกตลอดไปค่ะ
โอเค
เดี๋ยว insert ก่อนนะถ่ายรูปก่อน